สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมา วิเคราะห์ทองคำกันนะครับ วิเคราะห์ง่ายๆ เล่นง่ายๆนะครับผมเทรดสั้น ปั้นพอร์ตนะครับ ก็ เราก็มาอ่าเดี๋ยวบอกวันที่ก่อนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เทคนิคของผมก็คือ เล่นในกรอบนะครับ สามารถทำกำไรได้ ทุกๆ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับผม โอเคนะครับ สังเกตดูนะครับ วีคจะวิ่งในกรอบนะครับผม ก็ใส่ราคากลางเข้าไปนะครับ พอใส่ราคากลางเข้าไป อ่า ผมขอเน้นเป็นแท่งไส้เทียนแล้วกันนะครับ ใส่ราคากลางเข้าไป เป๊ะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ซูมไปที่ day ก็ประมาณนี้นะครับ เราจะเล่นกันกรอบนี้นะครับ วันนั้นที่มันว่าไอ้ที่มันพุ่งขึ้นไปแล้วก็ได้กดหัวลงมาแรงๆนะครับผม เพราะว่ามันไม่ได้ไม่ผ่านราคากลางของ วีคนะครับ เราจะเล่นกันกรอบนี้นะ กรอบสีน้ำเงินนะครับ เราก็จะแบ่ง ราคาให้เป็น สีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ พอเราจะเล่นกันกรอบนี้ สังเกตดูดีๆนะครับ ราคาได้วิ่งลงมาอยู่ที่ราคากลางนะครับผม ก็เดี๋ยววันจันทร์นะครับ อาจจะ เดี๋ยวขอซูมไปที่ หนึ่งชั่วโมงนะครับ มีการ reject ของราคานะครับ มีการ reject ของราคา ตรงนี้นะครับ แล้วก็ซูมไปที่ สิบห้า นาที สิบห้า นาทีนะครับ อ่า มีการทิ้งไส้นะครับ สังเกตดูนะครับ ที่แนวรับนะครับ ห้า นาทีนะครับ เราก็ ขอยืมกรอบนี้ มาไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าหลุดกรอบลงอาจจะลงได้นะครับผม แต่ว่า มีแนวรับที่สำคัญอยู่ตรง นี้อีกแนวหนึ่งนะครับ ถ้าหลุดกรอบไป ก็คงจะบินนะครับผม โอเคนะครับ นี่มัน sideway อ่ะหนึ่งนาทีไม่ชัดนะครับ มันเล็ก ส่วนมากผมจะเล่นสั้นๆนะครับ เล่นสั้นแบบ สิบห้า นาที ห้า นาทีอย่างเงี้ยครับ เวลามันทำกรอบ ผมก็จะเข้า buy sell อยู่ในกรอบ หลุดกรอบผมก็ follow ตามนะครับผม เดี๋ยวมองเป็น อ่า แบบระยะยาวนะครับ ก็ยังอยู่ในกรอบ อาจจะพุ่งขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย อีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่าถ้าหลุดลงมาก็ที่เดิมนะครับ ก็มาเข้าจุดนี้นะครับผม จุดนี้ก็คือจุด sniper ดีๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ จุดนี้ก็ sniper กันนะครับผม สามจุดนะครับ sniper โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม